ไปกันที่ตรังบ้างครับ จังหวัดตรังมีการจัดประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนบริหารจัดการน้ำ โดยคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อเป็นการแก้ไขและบริหารน้ำโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่อาจจะมีความเสี่ยงให้เกิดน้ำท่วมได้ครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำโดยคณะกรรมการลุ่มน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ การประชุมดังกล่าวเป็นการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำโดยคณะกรรมการลุ่มน้ำจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจข้อมูลที่จำเป็นต่อการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำให้แก่คณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อระดมความคิดเห็นเพื่อพัฒนากระบวนการเทคนิค การดำเนินงานและกลไกการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำครับ
ซึ่งในขณะนี้หลายจังหวัดเกิดภาวะฝนตกและเกิดน้ำท่วมขังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ในส่วนของภาคใต้ก็ในอยู่ในช่วงฤดูมรสุมนะคะ บางจังหวัดมีฝนตกเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากส่งผลกระทบต่อประชาชน การบริหารจัดการน้ำจึงมีความสำคัญค่ะสำหรับจังหวัดตรังนั้นมีภาวะฝนตกลงมาบ้าง แต่จากการขุดลอกคลองสายต่างๆ รวมถึงการก่อสร้างคลองลัดของกรมชลประทานทำให้ปัญหาน้ำท่วมดีขึ้นมากนะคะ ทั้งนี้การจัดการประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำโดยคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อเป็นการแก้ไขและการบริหารน้ำโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ และก็ทำให้หลายจังหวัดต่างๆนะคะ เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ